SAIC MOTOR ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน ติดอันดับที่ 52 ของโลกของบริษัทที่มีรายได้มากที่สุดในปี 2020 นี้นะครับ จากการจัดอันดับของนิตยสาร fortune 500 และเป็นอันดับ 7 ของโลกนะครับ ถ้าพูดถึงเฉพาะในส่วนของบริษัทที่ผลิตยานยนต์นะครับ โดยมีรายได้อยู่ที่ 122,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถือว่าเป็นยอดขายที่เยอะมากและเป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนนะครับ และทาง SAIC MOTOR ก็ได้มีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง ในวันที่ 1 กันยายนนี้นะครับ ทาง SAIC MOTOR ได้มีการเปิดเผย การตกแต่งภายในของ MPV Roewe iMax 8 นะครับ ครับมาดูมิติของตัวรถของ Roewe iMax 8 ก่อนนะครับ Roewe iMax 8 มีความยาวอยู่ที่ 5,016 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,909 มิลลิเมตร และความสูงอยู่ที่ 1,788 มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตร โดยถูกวางตำแหน่งเป็น MPV ขนาดกลาง ในแง่ของกำลังเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะครับ ที่มีกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 234 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร การออกแบบภายในจะเน้นให้ความรู้สึกด้านอารมณ์เป็นหลักนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้และมีขอบโครเมียม ให้อารมณ์ความหรูหรา และมีความทันสมัยเชื่อมต่อกับเทคโนโลยี ระบบเทคโนโลยี Zebra Sensing Venus แต่ถ้ามาในเมืองไทยนะครับ ถ้า MG นำเข้าก็น่าจะเป็น iSmart มีจอ LCD ขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอควบคุมตรงกลาง แบบลอยตัวขนาด 12.3 นิ้ว รับประกันความบันเทิงและเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และในส่วนของผู้โดยสารในแถวที่ 2 เองก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเทคโนโลยีได้ โดยมีหน้าจอสัมผัสที่เบาะหลังของแถวหน้า สามารถเชื่อมต่อฟังก์ชันความบันเทิงได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ และที่วางแขนตรงกลางก็จะมีชุดกาแฟและชาพร้อมเสิร์ฟภายในตัวเลยนะครับ ถือว่าเป็นความสะดวกสบายของคนขับและผู้โดยสารเลยนะครับ ว่าง่ายๆก็คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับในรถรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็น MPV ที่มีความทันสมัยและหรูหราอย่างมากเลยนะครับ สามารถสู้กับ Toyota Alphard หรือ Honda Odyssey ได้เลย หวังว่าทาง MG ประเทศไทยจะได้นำตัว Roewe iMax 8 เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยบ้างนะครับ จะได้เป็นตัวเลือกให้กับผู้บริโภค และเสริม product ให้ครบทุก segment หวังว่าเราคงจะได้เจอตัว MPV รุ่นนี้ในเมืองไทยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ